สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูนะคะ เราก็มาถึงราศีสุดท้ายของทุกๆลัคนาทุกๆราศีกันนะคะ ราศีธนูเราจะมาเริ่มต้นกันที่คนโสดนะคะ ในเดือนที่ผ่านมาเนี่ย สถานการณ์ชีวิตคุณเป็นยังไงบ้าง มีคนเข้ามาหรือเปล่าเนาะ คนโสดราศีธนู เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ Queen of Swords นะคะ ชาวราศีธนู โอ้โห ชาวราศีธนูคะ เป็นไปได้เหมือนกันนะ ที่เดือนที่แล้วเนี่ย ชาวคนโสดเนี่ย อาจจะมีใครสักคนเข้ามาหาคุณนะคะ มาจีบ มาพูดคุย มาทำความรู้จักอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวคุณค่อนข้างที่จะ เหมือน อาจจะพูดว่ายังไงดี ตัวคุณอาจจะ ตั้งดาบใส่เขาอะค่ะ เหมือนตัวคุณอาจจะมีกำแพงใส่เขาอะ ประมาณว่าแบบอย่าเข้ามานะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า ตัวคุณเองเนี่ยน่าจะกลัวการเสียใจมากๆ หรือว่ากลัวโดนแบบจะทำ กลัวโดนคนอื่นทำให้คุณเสียใจนะคะ แล้วคุณเนี่ยจะแบบ คุณจะเครียดมากๆเลย ถ้าหากว่ามีใครเข้ามาอยากจะทำความรู้จักคุณอะไรอย่างเงี้ย คุณจะเครียดมากๆ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย คุณก็เป็นประเภทที่ว่า คุณก็ ว่ายังไงดี คุณจะสืบส่องเขานะ ไม่ว่าใครจะเข้ามาหาคุณก็ตาม คุณจะชอบเขาหรือไม่ชอบก็ตามเนี่ย คุณจะสืบส่องดูก่อน เช็ค เหมือนแบบส่องโปรไฟล์ เช็คก่อนว่าคนนี้เนี่ยโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วทีเนี้ย ราศีธนูบางคนคือในเดือนก่อนเนี่ย บางท่านคุณอาจจะ มีคนเก่าๆในชีวิตคุณเนี่ยกลับเข้ามาหาคุณด้วยก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ตัวคุณรู้สึกว่า โอ้โห แบบที่ผ่านมาก็ทำฉันเจ็บหนักเหมือนกันนะ ฉันก็ไม่ใช่ว่าฉันจะให้อภัยได้ง่ายๆนะ บางทีคุณอาจจะแบบตั้งการ์ดใส่เขาเลยว่าแบบถ้าจะกลับมาไม่ต้องกลับมาแล้วนะ ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคุณยังสืบส่องเขาอยู่ไหม ปิ่นว่าบางคนก็ยังสืบส่องคนเก่าๆของคุณอยู่นะคะ ชาวราศีธนูเนาะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่าในเดือนสิงหาคมเนี้ย ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ชาวคนโสดราศีธนู โอ้โห The Death ขึ้นมาใบแรกเลยนะคะ Knight of Pentacles The Empress ชาวราศีธนูคะในเดือนนี้ คุณอาจบางท่านคุณอาจจะเลือกที่จะ เหมือนแบบยังไงดี เลือกที่จะไม่ สานสัมพันธ์กับใครในเดือนนี้ก็ได้นะคะ คุณอาจจะโฟกัสที่ตัวเองค่อนข้างเยอะมากๆเลย อารมณ์ประมาณว่า อาจจะ เหมือนแบบพยายามทำงานหาเงินให้ได้เยอะๆ แล้วก็เพื่อที่คุณเนี่ยจะได้พัฒนาตัวเองเนี่ยไปเป็น The Empress ในวันข้างหน้าก็คือเป็นคนที่แบบมีความเพียบพร้อมทั้งการงานการเงินอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วทีเนี้ยคุณก็อาจจะคิดว่าถ้าพอคุณมีพร้อมแล้วเนี่ยคุณอาจจะเปิดใจให้กับใครสักคนหนึ่งหรือว่าคุณก็คงจะพร้อมที่จะมีความรักในช่วงนั้นหลังจากที่ชีวิตคุณมีความพร้อมมีความมั่นคงอย่างที่คุณพึงพอใจแล้วนะคะ แต่ทีเนี้ย คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะชาวราศีธนูในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนสำหรับบางคนนะคะ คุณอาจจะ ไปแอบชอบคนที่อยู่ทางไกล หรือว่าคุณอาจจะแอบชอบคนที่เขามีเจ้าของ หรือว่ามีแฟนก็ได้ในเดือนนี้นะ ชาวราศีธนูนะคะ ก็ จะเป็นฟีลลิ่งประมาณนี้นะคะ น่าจะ ถ้าไม่ใช่ว่าไม่โฟกัสเลยก็น่าจะไปแอบชอบคนที่มีเจ้าของแล้วอะไรประมาณนี้มากกว่า แต่โดยรวมแล้วก็อกหักดังเป๊าะแบบนิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่ได้แบบว่าถึงกับทำให้ชีวิตสาหัสสากรรจ์นะคะ คุณยังสามารถยิ้มต่อได้นะ ชาวราศีธนู มาดูกันต่อ Romance Angel บอกอะไรบ้างคะ Romance Angel บอกว่า Passion นะคะ โอ้โห ชาวราศีธนูคุณเป็นคนที่แบบว่า ถ้าคุณชอบใครเนี่ย คุณจะชอบเขาแบบมี passion มากๆจริงๆเลยนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ย passion ก็เป็นสิ่งที่ ทำให้คุณควรจะ คุณต้องระวังอ่ะ คุณต้องระวังว่าความรู้สึกมันจะนำไปก่อนความถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นจะคบใครจะคุยกับใครเช็คดีๆนะคะ ว่าเขาโสดจริงๆหรือเปล่านะ แล้วก็ชาวราศีธนูเนี่ย คือคุณอาจจะเป็นคนที่ อยากจะมีความมั่นคงในความสัมพันธ์ อยากจะเจอความรักที่ดี หรือว่าอยากจะเหมือนแบบได้แต่งงาน ได้มั่นหมายกับคนที่คุณชอบ หรือแบบเป็นความสัมพันธ์ใครก็ได้ในอนาคตอะที่คุณอยากจะแต่งงานด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะยังไม่ใช่เวลาของคุณสักเท่าไหร่นั่นเอง แล้วก็ forgiving and learning นะคะ ชาวราศีธนู หากคุณเนี่ยเคยเจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่ดี หรือว่าเจอคนที่เขาเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่า โอ้โห ความรักทำไมมันเจ็บขนาดนี้ มันแย่ขนาดนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าอยากจะบอกว่าคืออย่า อย่าแบบชาวราศีธนูคุณอย่าไปเอาอดีตที่มันไม่ดีมาเป็นตัวตัดสินปัจจุบัน เพราะว่าคนทุกคนไม่ได้เกิดมาแล้วเหมือนกันในโลกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเปิดใจให้กว้างๆ ยอมรับที่จะเรียนรู้และให้อภัยเกี่ยวกับสิ่งที่ผ่านมานะคะ ว่า ใครที่เขาเคยทำเราเจ็บเนี่ยก็ ปล่อยเขาไปเถอะ ไปสนใจเขาเราก็จะเจ็บเองเปล่าๆนะคะ เพราะฉะนั้นปล่อยไปนะคะทุกคนไม่ต้องไปคิดแบบไม่ต้องไปกังวลอะไรเกี่ยวกับเรื่องคนที่เคยทำให้คุณเสียใจ ไม่ต้องไปเอาเขามามีอิทธิพลต่อชีวิตของเรานะคะ โอเคเนาะ แล้วก็ไพ่ Guardian นะคะ คุณได้ Nine of Emotion นะคะ ไพ่ใบนี้ออกมาบอกชาวคนโสดราศีธนูว่า This is a magical time in your life when wishes are granted and dreams come true นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาที่แบบว่าวิเศษมากๆสำหรับชาวราศีธนูเลยนะ ไม่ว่าคุณเนี่ยจะมีความคาดหวังหรือว่าวางแผนอะไรเกี่ยวกับชีวิตเอาไว้เนี่ย ช่วงเนี้ยจะเป็นเวลาที่แบบเหมือนจักรวาลหรือแบบพระเจ้าอวยพรให้คุณเนี่ย เหมือนแบบประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนนี้เนาะ แล้วก็คุณอาจจะรู้สึกแบบ โอ๊ย ทำไมทุกๆอย่างในเดือนสิงหาคมนี้มันดูแบบโชคดีไปหมดจังเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ชาวราศีธนู แล้วก็คุณเนี่ยจะแฮปปี้มากๆในเดือนนี้นะคะ คุณอาจจะได้รับ ของขวัญหรือว่าได้รับเกี่ยวกับ สิ่งอะไรสักอย่างที่ คุณรู้สึกว่าเหมือนแบบคุณได้สิ่งนั้นมาแล้วแบบมันเป็นสิ่งที่ wonderful แบบดีต่อใจคุณมากๆเลยอะค่ะเนาะอาจจะเป็นแบบเพื่อนคุณซื้อของขวัญอะไรอย่างงี้ให้คุณก็ได้โดยที่คุณไม่ได้คาดคิดนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยถ้าชาวราศีธนูคนโสดที่เป็นสายมูเนี่ยคุณอาจจะ ไปขอพรอะไรในช่วงเนี้ย ชีวิตคุณจะแฮปปี้มากๆนะคะ ชาวราศีธนูเนาะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับชาวราศีธนูเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปิ่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนคุยค่ะ มาต่อกันที่ราศีธนูคนที่เป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ปิ่นขอดูก่อนว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ชาวราศีธนู คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ก็คือว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะค้างอยู่ในจุดจุดเดิมเนี่ยมานานสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ จนทำให้คุณรู้สึกเซ็งหรืออาจจะรู้สึกแบบเหนื่อยท้อเหนื่อยล้ากับความสัมพันธ์นี้นะคะ ว่าเฮ้ยมันจะพัฒนาไปเป็น10เหรียญไปเป็นแบบความสัมพันธ์ที่มั่นคงหรือมีความชัดเจนกันได้จริงๆหรอ แต่ทีเนี้ยชาวราศีธนูบางคนเนี่ยตอนนี้คุณอาจจะคุยกับคนเก่าๆหรือว่ามีคนเก่าๆเนี่ยกลับเข้ามาในชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่าคนคุยเก่าอะไรอย่างเงี้ยที่เข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะในช่วงที่ผ่านมาแล้วเขาบางคนเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนเก่าก็ได้แต่ว่าเป็นคนใหม่เนี่ยแหละที่เข้ามาแต่ว่าชาวราศีธนูเนี่ยคุณค่อนข้างจะมีความรู้สึกแบบคุณชอบเขาจริงๆอ่ะคุณชอบเขามาก อารมณ์แบบคุณมีถ้วยอ่ะคุณเป็นราชาถือถ้วยเลยนะคะคุณพร้อมที่จะ เดินหน้าไปกับเขาแล้วก็พร้อมที่จะ offer ความรักให้กับเขานะคะแต่ดูเหมือนว่าเขาจะยังนิ่งๆเฉยๆในช่วงที่ผ่านมานั่นเองค่ะ แล้วเราจะมาดูกันนะคะว่าในเดือนสิงหาคมเนี้ย ความรักความสัมพันธ์ของคุณคนคุยเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างชาวราศีธนู เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะ Eight of Swords ค่ะ King of Cups 8 ไม้เท้าบางคนเนี่ยราศีธนูคุณอาจจะคุยกับคนทางไกลชาวต่างชาติต่างภาษาคนไทยอยู่ในต่างประเทศต่างอำเภอต่างจังหวัดกันก็ได้เช่นกันนะคะแล้วทีเนี้ยมันเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ว่าในเดือนนี้คุณน่าจะเหมือน คุณน่าจะตัดสินใจที่จะพูดอะไรบางอย่างออกมานะคะอาจจะเป็นการพูดเกี่ยวกับ พัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าคุณพูดแล้วก็บอกความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาเนี่ยออกมาแล้วทีนี้มันจะกลายเป็นว่าคุณเองเนี่ยค่อนข้างจะมีความรู้สึกว่าจะสู้สุดชีวิตมากๆเพื่อความสัมพันธ์นี้ในเดือน สิงหาคมนี้นะคะแต่บางท่านบางคนเนี่ย อย่างนี้ชาวราศีธนูบางท่านบางคนน่ะถ้าคุณตัดสินใจที่จะสู้แล้วอ่ะคุณอาจจะสมหวังก็ได้แต่บางท่านบางคนคือคุณอาจจะตัดสินใจพูดออกมาแล้วว่า ไม่ แบบพูดว่ายังไงดีคุณอาจจะพูดความรู้สึกออกมาแล้วแต่ว่าเหมือนเขาคนนั้นที่เป็นคนคุยของคุณน่ะเขาดูไม่โอเคกับคุณนะคะมันก็เลยทำให้คุณเกิดภาวะที่ว่าอ้าว ในเมื่อแบบถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องหรือว่าสื่อสารกันไม่เข้าใจเนี่ย ก็คงแบบไปต่อด้วยกันไม่ได้แล้วอะเนาะบางคนเนี่ยคุณอาจจะตัดสินใจ move on เพื่อที่จะไปหาโอกาสใหม่ๆคนใหม่ๆในชีวิตนะคะชาวราศีธนูแล้วทีนี้ ไพ่ Romance Angel เนี่ยออกมาบอกว่า this could be the one นะคะคือไพ่บอกว่าบางทีอะเนื้อคู่คุณอาจจะเป็นคนนี้ก็ได้หรือบางทีคุณอาจจะคิดว่าอาจจะเป็นคนนี้ก็ได้นะคะที่เป็นเนื้อคู่คุณแต่ว่าไพ่เนี่ย ไม่ได้อยากจะให้คุณโฟกัสมากว่าคนคนนี้จะต้องเป็นเนื้อคู่เสมอไปคุณอาจจะแค่รู้สึกดีกับเขารู้สึกมี passion กับเขาอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าให้คุณดูดีๆว่าเขามีคุณสมบัติมีปัจจัยหรือว่าปฏิบัติกับคุณเนี่ยสมควรที่จะเป็นคู่ของคุณหรือเปล่านะคะก็ลองพิจารณาดูนะแล้วก็ New Love นะคะมีเกณฑ์สูงมากที่ราศีธนูจะ move on ไปหารักครั้งใหม่หาคนใหม่นะคะแล้วก็ forgiving and learning นะคะอะไรที่ผ่านมาในความสัมพันธ์เนี่ยถ้าคุณเคยได้รับการปฏิบัติจากเขาไม่ดีหรืออะไรก็ตามเนี่ยอยากให้คุณปลดปล่อยนะคะไม่ต้องไปเก็บเอามาโทษตัวเองว่าเป็นเพราะฉันเองความสัมพันธ์ถึงไปไม่รอดอะไรอย่างนี้ค่ะไม่ต้องโทษตัวเองนะคะถือซะว่าที่ผ่านมาคุณได้ทำดีที่สุดแล้วนะคะ move on ไปหาคนใหม่ดีๆดีกว่าเนาะ แล้วทีนี้นะคะ คุณได้ Five of Emotion นะคะ ไพ่ใบนี้ออกมาบอกว่า forgiveness is an important part of healing นะคะ คือการที่คุณจะ move on จากใครสักคนหรือคุณจะเดินหน้าชีวิตไปไหนก็ตามเนี่ย การให้อภัย การลบล้างในสิ่งที่คุณเคยรู้สึกแย่ๆเนี่ย มันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดและสำคัญที่สุดสำหรับการ healing การเยียวยารักษาจิตใจและความรู้สึกของคุณให้ดีขึ้นนะคะ Forgive yourself and those around you for any mistake of the past so that everyone can move forward นะคะ คุณต้องให้อภัยตัวเองด้วย นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ แล้วทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะสามารถ move on ก้าวต่อไปได้ ตัวคุณเองก็จะก้าวเดินต่อไปได้เช่นกันนะคะ แล้วทีนี้ บางคนอะถ้าหากคุณแบบ move on คุณคิดว่าการ move on เป็นเรื่องยากมากๆสำหรับคุณเนี่ย คุณอาจจะไปขอคำแนะนำจากคนที่คุณไว้ใจนะคะ คนสนิทของคุณ เพื่อนของคุณก็ได้ หรือบางท่านเนี่ยเป็นสายมูก็อาจจะแบบขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยก็ได้ว่าอะขอให้เราได้เจอความรักที่ดีๆ หรือแบบโอ๊ยขอยังไงดีให้หนูแบบ move on ได้เร็วๆ อะไรอย่างงี้นะคะ บางท่านอาจจะมีการพูดคุยขอคำปรึกษาจากคนใกล้ตัวด้วยก็เป็นไปได้นะว่าแบบทำยังไงให้ move on ได้นั่นเองนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีธนูนะคะ ก็ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันที่คนมีคู่ค่ะ มาต่อกันที่คนมีคู่แต่งงานแล้วมีความสัมพันธ์ชัดเจนนะคะ เรามาดูกันก่อนว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ว้าว King of Pentacles King of Wands ดูเหมือนว่าในเดือนที่แล้วเนี่ยจะมีเรื่องที่ทำให้คุณและคู่ของคุณรู้สึกเสียอกเสียใจหรือว่าผิดหวังอะไรบางอย่างเกี่ยวกับบางสิ่งที่พวกคุณเนี่ยได้คาดหวังเอาไว้นะคะ บางคนเนี่ยคุณอาจจะคาดหวังว่าอยากจะได้ความมั่นคงทางการเงินหรือว่าการงานหรือว่าได้รับการตอบรับเข้าทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนทำธุรกิจด้วยกันหรืออะไรก็ตามเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าโอ้โฮคุณท้อมากๆเลยในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยไม่เป็นไปอย่างที่คุณและคู่ของคุณคาดหวังเอาไว้ด้วยนะคะคุณก็เลยรู้สึกว่าโอ้โฮสุดยอดเลยอะช่วงเดือนที่ผ่านมาเป็นอะไรที่ท้าทายชีวิตฉันมากๆนะคะชาวราศีธนูเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในเดือนเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะคะความสัมพันธ์ของคู่คุณ6ถ้วยค่ะ Justice ชาวราศีธนูคนมีคู่นะคะ คือบางท่านบางคนเนี่ย ในเดือนเนี้ย คุณจะมีเกณฑ์เหมือนได้รับในสิ่งที่คุณควรจะได้ ได้รับในสิ่งที่ยุติธรรมสำหรับตัวคุณเองนะคะ เช่นแบบเดือนก่อนเนี่ย คุณอาจจะขายของแล้วได้กำไรหรือว่าขาดทุนอะไรประมาณนี้นะคะ แบบได้กำไรไม่เป็นอย่างที่ต้องการหรือว่าขาดทุนอะไรประมาณนี้ ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ แบบเหมือนแบบขายของดีแบบรายได้ดีขึ้นกว่าเดือนที่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะดูแบบเครียดมากๆเลยนะคะ แต่จริงๆเนี่ยไพ่ไม่อยากให้คุณเครียดสักเท่าไหร่นะคะ ชาวราศีธนูเนาะ อะไรที่ผ่านมาแล้วที่แบบคุณพลาดมันไปเนี่ย คือบางคนคุณอาจจะรู้สึกเสียดายในสิ่งที่แบบคุณพลาดไปในช่วงเดือนที่ผ่านมา ไพ่ก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องไปเสียดายนะคะ อยากจะให้คุณเนี่ยโฟกัสกับการทำปัจจุบันให้ดีที่สุด หา passion ใหม่ๆให้กับชีวิตคู่ของคุณเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนทำงานหรือว่าอะไรร่วมกันก็ตามแต่นะคะ อยากจะให้คุณก้าวเดินต่อไปนะคะ ไม่ต้องไปนึกเสียดายอะไรในสิ่งที่มันผ่านมาแล้วเนาะ เพราะว่าเรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้นะคะทุกคน แต่เราทำปัจจุบันให้ดีได้เพื่ออนาคตที่ดีนั่นเอง ไพ่ Romance Angel ออกมาบอกว่า Deception นะคะ คืออยากจะบอกว่าช่วงเนี้ยชาวราศีธนูคุณระวังเกี่ยวกับคนรอบตัวที่จะเข้ามาหาคุณด้วยนะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเขาเข้ามาจริงใจหรือเปล่า เขาใส่หน้ากากเข้าหาคุณแล้วลับหลังเขานินทาคุณหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ worth waiting for นะคะ หากว่าช่วงต้นเดือนเนี้ยดูเหมือนว่าสถานการณ์ในสิ่งที่คุณหวังไว้เนี่ยมันยังดูแบบไม่ดีขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ย อยากจะให้คุณอดทนรออีกสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าผลลัพธ์เนี่ยมันคุ้มค่าที่จะรอแน่นอนชาวราศีธนู Give you a relationship a chance นะคะ หมายความว่า ถ้าจะแปลในทางแบบที่เป็นคู่รักกันดีๆ ปิ่นก็จะแปลว่า หากเหมือน คู่ของคุณเนี่ยเขาเสนออะไรมา หรือว่าเขามีการแบบออกความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องต่างๆที่ คุณจะทำอะไรอย่างเงี้ย คุณก็แบบลองให้โอกาสคู่ของคุณเนี่ยเขาพูดว่ายังไงดี explain แบบอธิบายบ้างว่าเขามีความคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่คุณจะลงมือทำหรือว่าคุณจะตัดสินใจทำอะไรร่วมกันนั่นเองนะคะ ไพ่บอกออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วมาดูไพ่ Guardian Angel นะคะ คุณได้ไพ่ Embrace Those Around You นะคะ ไพ่ใบนี้ออกมาบอกว่า This is a time of great spiritual growth for you, making it even more important to surround yourself with those who love you and share your belief นะคะ ไพ่ใบนี้อยากจะบอกว่าตอนนี้เป็นเวลาที่คุณจะต้องโตขึ้นจากสิ่งที่ผ่านมาในอดีต สิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากประสบการณ์หลาย ๆ อย่างที่ผ่านมานะคะ มันจะช่วยให้คุณโตขึ้น แล้วก็มีความคิดความอ่านที่โตขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วทีเนี้ยคือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวคุณเองเนี่ย คุณก็จะต้องเหมือน พูดว่ายังไงดี ถ้าคุณมีปัญหาอะไรในชีวิตเนี่ย คุณก็น่าที่จะ ลองปรึกษาคนรอบตัวคุณดูก็ได้นะคะ ชาวราศีธนู น่าจะเป็นทางออกที่ดีให้กับคุณได้หลายอย่างเลยเนาะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักราศีธนูในเดือนสิงหาคม 2564 นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันมากๆ ย้ำว่านี่คือการอ่านดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แล้วสถานการณ์เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นจริง หรือว่าไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นกันนะคะ ก็ถ้าชอบการอ่านไพ่ของช่องปิ่นนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ ID Lady Fortune Tarot มาได้เลย 1 คำถามเริ่มต้นที่ 19 บาท แล้วก็แบบโทรคุย 30 นาทีเนี่ยเริ่มต้นที่ 149 บาทเท่านั้นนะคะ ก็ทักมาได้นะคะทุกคน วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ